เมื่อกี้หลุยถามว่าอะไรนะ
ถามว่าเมื่อกี้ที่โด
กดพับเข้าไป พับศอกเข้าไป
X guard
นกอดขา
X guard ฟับฟับอ่ะ
แล้วยืดตัว ดึงตัวข้างหลังดึงตัวข้างหลัง
ฟับ
นี่เรา
ดึงตัว
ต้องกดไม่ได้
อ่ะดูเรื่องนี้ก่อนเรื่องน้ำหนักก่อนหลุยสามารถเอาเข่ากดได้กดมาอย่างนี้คุณเจ็บกูหนัก1 2 3ใช่ไหมน้ำหนักอยู่ขาขวาของหลุย
ได้
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาทับลงมาอย่างนี้เราหนัก
มือไม่ออก
เราใช้ขาของเราเนี่ยถีบไปนู่น
เอางี้ เราเอาเบสิกง่ายๆก่อน
กดมาใหม่ น้ำหนักอยู่ขา
ใช่ค่ะ
ซ้ายเป็นหลักขานี้เบามากเลยขานี้คุณยกได้สบายมากเลยจริงไหม คุณสามารถแบกไว้บนบ่าได้
เอามันบาดแล้วก็
คุณก็เตะไปเรื่อยเอามือค้ำพื้นมือค้ำพื้น
ดูมือนะ ดูมือ
มือค้ำพื้น เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่มือที่ขาฝั่งนู้นแล้วฝั่งนี้ไม่เป็นไร คุณสามารถยืน
ดูมือนะพับคอ
ปึ๊บ
โดนแบกอีกแล้ว
โดนนะโดนสวีท
ดูขาไว้
พี่อ้อยขอคุณหน่อย
มาติดมือ
อย่างพี่อ้อยนี่ขายืดหยุ่นดีมาก ฟึบ
กระดก
แล้วจับ
กระดกมือด้วย
X guard
ไม่ใช่บิดตัวอย่างนี้
น้ำหนักอยู่ขาไหน อยู่ขาซ้ายเยอะๆขาอยู่ขาหน้าที่อยู่ใกล้หน้ากดมาเลย
มา
อย่างนี้ผมหนักใช่ป่ะ ผมก็แค่ถีบออกไป เบามากละ เบาละเห็นไหมพอขาที่เบาผมสามารถสอดเข้าไปเพื่อยก
ขา
สบายๆได้
เป็นไง
นี่ให้ดีกว่านั้นอีก
พอ
ผมทำให้
แขนเข้ามา
มือเขาค้ำพื้น น้ำหนักก็เลยอยู่ที่ขาที่มือ3เสา
ไม่หลุด
ขานี้ก็เลยเบา ผมก็แบกไว้ที่บ่าเราเนี่ยจับไว้
ที่ขาเป็นยังไง
ถีบออกไป
โอ้โหมันหักเข่าได้เลยเนี่ย
เราก็ยืนขึ้นมา
กดขึ้น
เขาก็ ยืนขาเดียวเกี่ยวปั๊บลงไป
ครับ
ระวัง เนี่ยจะอาบาเรา
เอาไปดู กดแขน
เรื่องของน้ำหนัก
เอาทิ้งอยู่ที่เราไม่เราจะได้
เราจะไม่ได้ใช้กำลังในการยกแบบ
การนี้คนขา
อย่างนี้หนักอย่างนี้หนักเพราะว่าขาเขาน้ำหนักลงทางซ้ายก็ได้ทางขวาก็ได้เป็นตัวเลือก
ลงขาลง ขาลง ตัว ถีบไว้
แล้วเราก็ถีบไปก่อนให้น้ำหนักมันอยู่
เราค่อยๆยืดตัว
ขาโน้นเยอะๆ
ยืดตัวไป
เตะให้ล้มมือค้ำพื้นเมื่อไหร่ยิ่งดีถ้ามือค้ำพื้น
เข้าใจคอนเซ็ปต์ป่ะ
น้ำหนักอยู่ที่มือ
เห็นแล้วลงป่ะ
เห็นไหม ขานี้ก็จะเบา
เห็นแล้วลงไหม
แล้วก็ถีบไปอีก
ต้องออกแรงลง
ถีบจนสุดเฟรมขาเราเลย
มันต้องลงอยู่แล้วมันไม่ลงมันก็แปลกหรอกเอาไหม
ขานี่เบามากเลย งั้น
เอาไม่
มือเราคุมนี่อยู่ปุ๊บ กดเข่าลงกับพื้นได้ปั๊บ
ดูให้เขารู้สึกนะว่าใช้รู้สึกนั้น
บางคนก็จะถามว่าเขาสามารถกระทืบเราได้หรือเปล่าเราตัวอยู่ข้างล่างอย่างนั้น
ฮะ
ไม่ใช่ท่านี้
เอาเหรอ
นี่มันนี arm belly
ยืน
เขาขับมา นี arm belly ใหม่ ไอ้ท่านี้มันหนักมากเลยดังนั้นเราไม่อยากอยู่ตรงนี้เราก็ต้องขยับออกไปปึ๊บอย่างนี้ผ่อนคลายเอาขามาสู้ต่อ
ข้อศอก พี่ทำไหม พี่ทำไหม
เห็นไหม
โอเค
ถ้าเกิดว่า
ขามันไม่ทำอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าการ์ดเราเอาขามาตั้งรับมาถีบมา
ขามันไม่ดูขาเขาขาเขา
ป้องกันนี่คือมีการ์ด แต่ถ้าอย่างนี้ขาไม่ได้ป้องกันแล้วก็มาสับแบ่งครึ่งเราอย่างนี้
อย่างของพี่
อย่างนี้หนักมากเสียงผมเปลี่ยนโอ้ยน้ำหนักสังเกตน้ำหนักลงขานี้
พี่ข้อศอกไป พอแล้ว
ขานี้เขาเบาแต่ขานี้หนักงั้นน้ำหนักลงขานี้ผมไม่อยากอยู่นี่กลับไปใหม่
ใช่
พี่ไปเลยใช่ไหมเองจะไปไง
แล้วพอขาเขากำลังจะมาจิ้มเรา
แต่พี่ ไม่ทันแล้ว
รีบหลบก่อนเลยมันจะได้ง่าย
เห็นไหม
แล้วก็ขาเรามาเสียบ
แค่
เข้ามากันไว้ปึ๊บถีบ
โอ้โห
ยืนขึ้น
ค่อยๆนะ
ยืนขึ้นนี้เราค่อยเข้า
เนี่ยพี่ไม่ได้
เห็นไหมจับเข้าไป
พี่ไม่ได้ไปตัวเลย
ฟับ
พี่ไป
เราโดนกระทืบแน่ถ้าเราไม่จับขาเขากระทืบ ปั๊บ เห็นไหม
เนี่ยเห็นไหมยก
เราก็เลยต้องจับให้แน่น
ตัว
หลังเรานะครับทับหลังเท้าเขา ยกขึ้นยกขาขึ้น ถ้าเราจับไม่แน่น
ถ้าเราคน
ถ้าเราจับไม่แน่นจับหลวมๆงี้ยกขึ้นเขาสามารถยกขึ้นยกขึ้นได้เห็นป่ะงั้นเราก็จับให้แน่นหลังเรา
เออนั่นน่ะ
นี่ไปทับหลังเท้าเขาแล้วก็หนีบให้แน่นเอายกขึ้นสิ ยกไม่ได้เห็นไหม
ไม่ได้
แต่จริงๆมันไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายหรอกเขายกขาขึ้นมาเขายืนข้างเดียวยก
เออ
ขาเราควบคุมอีกข้างหนึ่งเขาอยู่
ขาทำไม ขาตรงยังไง
นั้นมันไม่ได้ง่ายที่เขาจะกระทืบเรา
ไว้
เขาจะเตะเราได้ไหมเตะ
อัน
ระยะมันแคบไปแต่ถ้าเกิดหลวมๆเตะปักเข้ามาปับอย่างนี้เจ็บเห็นไหม
ค่อยๆ
แล้วยิ่งถ้าเกิดว่ามาที่หัวอย่างนี้
อุ้ยเตะ
เตะโคอย่างนี้เจ็บโอเคป่ะ งั้นเราก็ต้องแนบ
ข้อศอก
ก็เลยเอาคอเราหูเราแนบคอแนบขาไว้
ไปให้ข้อศอกเป็นด้วย
แล้วระวังเข่าเขามาทับเรา
แล้วก็
ด้วยกันถีบเข้าไปเพื่อให้น้ำห
ช้าไม่ต้องรีบ
นักมันเสียหลัก
แขนไม่
คือท่านี้จะไม่ใช่ท่าที่อยู่นิ่งๆ
ยกแขน
เป็นท่าที่เสียหลักไปเสียหลักมาที มันไม่ใช่ท่าที่อยู่นิ่ง ไม่ใช่ว่าจับแล้วก็นิ่ง แต่เป็นท่าที่เอา balance ซ้ายขวาขยับฮุกไปฮุกมาหักขา งั้นขาเราขา
ไม่ต้อง
ถ้าเกิดว่าเขาใส่รองเท้า
อย่างนี้ตั้ง
combat
เพราะว่าให้กระดูก
ใครว่าใส่รองเท้า combat
เออ
ปั๊บ ใส่รองเท้า combat เรา sweep ไม่ลงขึ้นมา
พี่ต้องยกขาพี่หลวม
ฟับสับลงไป straight ankle lock ไม่ได้มันใส่รองเท้า combat มันแข็ง
แม่บ้านมั้ง
ไม่บ้านนะ เราก็มาทำ heel hook แทนครับฟับ แต่อย่าไปทำเขาเลยนะครับขาเขาเข่าเขาหักได้ นะแต่ให้เห็น scenario ก่อนว่า
ปล่อยขึ้นมา
อย่างนี้หักไม่ได้เราก็แค่เคลียร์ไป
ตัว
ป้องกันตัวสอนให้ป้องกันตัวเฉยๆนะครับ ตอบคำถามเรื่อง